สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอน้ำพองนะครับ คลิปนี้เราจะพามารีวิวนะครับ โคกหนองนาที่เราได้ขุดเสร็จไปแล้วนะครับ แปลงนี้เราทำไปเสร็จไปน่าจะได้ประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันให้ดูนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับ อยากเห็นว่าหลังจากทำเสร็จไปแล้วนะครับ มีการปลูกต้นไม้ มีการอยู่จริงเนี่ยนะครับ หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ เขาปลูกอะไรกันบ้าง เขาทำยังไงนะครับ อ่า ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ได้ชมกันนะครับ ว่าเขาทำยังไงต่อไปนะครับ หลังจากที่ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมารับชมกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันล้อมก่อนเลย นะครับ ที่แปลงนี้นะครับ จริงๆผมก็จำรายละเอียดไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ เดิมเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นคันล้อมนะครับที่เราขุดไว้ให้นะครับ ซึ่งตัวคันล้อมเนี่ยลูกค้าก็ได้มีการปลูกต้นไม้นะครับ หลายๆคนนะครับกังวลเรื่องการปลูกต้นไม้ว่าปลูกยังไงนะครับ อันนี้เขาก็ปลูกริมนะครับ พอเขาปลูกริมอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยนะครับรถก็สามารถวิ่งได้นะครับ ซึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ เมตรนะครับ รถยนต์วิ่งได้สบายเลยนะครับ คันล้อมตรงนี้นะครับ ก็มีการปลูกต้นไม้นะครับ มีปลูกกล้วยอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอบบ่อขอบร่องน้ำเนี่ยก็มีหญ้าขึ้นนะครับ ตามปกตินะครับ ให้หญ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับ มันจะได้ป้องกันในเรื่องของหน้าดินพังทลายนะครับ จริงๆถามว่าร่องน้ำที่เราขุดเนี่ยนะครับ มันเป็นร่องน้ำรูปทรงฟรีฟอร์มนะครับ ก็ถือได้ว่าร่องน้ำเนี่ยยังเอ่อยังอยู่ในสภาพที่ ดูดีอยู่นะครับ ไม่ได้ว่าพังน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ร่องน้ำนะครับ เนื่องด้วยเราขุดเป็น slope นะครับ เราไม่ได้ขุดให้มันชันนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีการปลูกนะครับ ต้นไม้อย่างนี้ก็ปลูกต้นสักไปนะครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าลูกค้าเขาเริ่มลงเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันประมาณสองปีละ ประมาณนี้นะครับ แนวคันล้อม ใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับ ว่าหลังจากทำคันล้อมเสร็จนะครับ แล้วจะปลูกอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เอามาให้ดูแล้วนะครับ ว่าอพอทำคันล้อมเสร็จก็ให้ปลูกแบบนี้เลย นะครับ ถัดจากคันล้อมนะครับ เลี้ยวเข้ามาภายในนะครับ ตรงนี้นะครับก็ทำเป็นถนนซอยเข้าไปนะครับ เพราะว่าบริเวณทางด้านนี้นะครับ ภายในพื้นที่เนี่ย ตรงนี้ลูกค้าทำเป็นแปลงนานะครับ อันนี้ก็ทำนาจริงๆนะครับ ได้ทำนาจริงๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้เกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ แต่ว่าแปลงนาเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ใครที่แบบว่า อยากจะทำเป็นบ้านสวนนะครับเป็นโคกหนองนาแล้วก็ให้มีครบเลยนะครับมีทั้งบ่อเก็บน้ำมีพื้นที่ปลูกป่ามีพื้นที่ทำนานะครับตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับน่าจะพื้นที่ตรงนี้น่าจะประมาณแปดไร่นะครับเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดต่างๆให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้แบบนี้นะครับลูกค้ามีการทำระบบน้ำนะครับติดสปริงเกอร์นะครับก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการรดน้ำต้นไม้นะครับใครที่ มีทุนนะครับก็ทำแบบนี้ผมว่าดูแลง่ายนะครับเราไม่ต้องมารดน้ำบางทีเราไม่ว่างอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะให้คนมาคอยเปิดสวิตช์น้ำแล้วก็ให้เขารดน้ำต้นไม้ได้ นะครับอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นแปลงนา นะครับอันนี้ก็ปลูกต้นไม้ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาลงเป็นพวกไม้ป่านะครับ ลงเป็นพวกไม้ป่าแล้วก็แซมแซมไป นะครับพวกกระเจี๊ยบพวก ข่านะครับพวกตะไคร้ นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะปลูกพวกพยุงนะครับพยุงยางนาต้นสักนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นแปลงนา นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ่อกันนะครับว่า บ่อที่ผมขุดไว้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผ่านไปสองปียังสภาพยังโอเคไหมนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูบ่อน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราถมดินเอาไว้นะครับ รอบๆบ่อนะครับซึ่งตรงนี้ลูกค้าก็ทำจัดการเป็นสวนนะครับปลูกในเรื่องของกล้วยมะม่วงนะครับพวกผลไม้ต่างๆนะครับลูกค้าเขาก็ลงไว้ตรงนี้นะครับมีการปลูกตะไคร้นะครับปลูกหญ้าหวานนะครับ เนี้ยนะครับก็ปลูก ลูกค้าเขาก็ปลูกเป็นระเบียบนะครับแล้วก็มีการวางระบบสปริงเกอร์อย่างนี้ นะครับตลอดนะครับทำให้การจัดการในเรื่องของน้ำเนี่ยง่ายมากขึ้นนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปของบ่อน้ำนะครับซึ่งบ่อลูกนี้ เราขุดทำให้เป็นรูปหัวใจนะครับบ่อลูกนี้จะเป็นรูปทรงหัวใจนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ขึ้นอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะครับเราให้หญ้ามันยึดหน้าดินเอาไว้แบบนี้นะครับเวลานั้นเราก็แค่มาตัดหญ้านะครับลูกค้าเขาก็คอยดูแลนะครับดูแลดีมากเลยนะครับต้นไม้ ถือได้ว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเขามีน้ำนะครับน้ำเขามีนะครับเขามีน้ำจากบ่อด้านหน้าที่ดินนะครับแล้วก็บ่อที่ผมขุดเอาไว้ให้นะครับแล้วก็มีการเจาะบาดาลนะครับมีการทำระบบโซลาร์เซลล์นะครับทำให้น้ำตรงนี้นะครับทำให้ที่ตรงนี้นะครับมีแหล่งน้ำในการ รดน้ำต้นไม้แล้วก็ใช้ในการอยู่ร่วมอาศัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ลูกค้าใช้นะครับในการใช้ไฟนะครับจากจุดนี้นะครับในการเดินไปตามปั๊มน้ำต่างๆให้กระจายรดน้ำต้นไม้นะครับเนื่องด้วยเขาเดินสปริงเกอร์ไว้เกือบ เกือบทุกจุดเลยนะครับ ที่เราเดินไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาทำสปริงเกอร์นะครับ ฝังท่อนะครับ แล้วก็วางสปริงเกอร์ไว้แบบนี้นะครับ มีตลอดเลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ ในการจัดการต้นไม้เนี่ย ในการรดน้ำต้นไม้เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ทำให้การดูแลเนี่ยง่ายมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ทางบริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ที่เชื่อมกับบ่อด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ที่ขุดเป็นรูปทรงฟรีฟอร์มนะครับ โค้งเว้าไปนะครับ อันนี้ลูกค้าก็มีการปลูกตะไคร้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทางเชื่อมเพื่อเข้าไปหาพื้นที่ที่เป็นคันล้อมนะครับ เพราะว่าเราทำให้เป็นคันล้อมล้อมรอบพื้นที่นะครับ นี่จะเป็นคันล้อมนะครับ เชื่อมกับพื้นที่เก่าของลูกค้านะครับ มี ที่เลี้ยงไก่นะครับ มี เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้ด้วยนะครับ แนวนี้ก็จะเป็นแนวคันล้อมนะครับ ก็ปลูกต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ ชานพักอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ยังทำประโยชน์ได้นะครับ ปลูกต้นไม้ได้นะครับ ไม่ได้เสียหายนะครับ ปลูกกล้วยอย่างตรงนี้ลูกค้าเขาก็ลงกล้วยไว้นะครับ มีควายด้วยนะครับ สองตัวนะครับ อ้วนเลย ก็พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ แปด ไร่นะครับ ทำเป็นโคกหนองนานะครับ มีพื้นที่นะครับ ตามแนวคันล้อมเนี่ยนะครับ ตามแนวคันเนี่ยลูกค้าปลูกเป็นพวกไม้ป่านะครับ แล้วก็บริเวณด้านบ่อบ่อน้ำนะครับ ที่เราขุดไว้เนี่ย เราถมดินทำเป็นโคกเอาไว้นะครับ บริเวณนั้นลูกค้าก็ปลูกเป็นพวกพืชผลไม้นะครับ และอีกอย่างคือแนวคันล้อมเนี่ยลูกค้าก็ลงกล้วยตามชานพักตลอดนะครับ ทำให้มันมีทั้งไม้ป่า มีทั้งผลไม้นะครับ แล้วก็มีนานะครับ มีนานะครับ ส่วนในบ่อน้ำหรือคลองไส้ไก่เนี่ย ก็มีการเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอน้ำพองนะครับ ใครที่ มีพื้นที่นะครับ แล้วก็สนใจอยากจะทำเป็นโคกหนองนานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็คลิปนี้เอามาให้หลาย ๆ ท่านได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับมีที่แล้วแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรมั่งนะครับ จะปลูกต้นไม้ยังไงนะครับ อันนี้เราก็เอามาให้ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณบ้านที่ลูกค้าได้มาปลูกเอาไว้นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ ลูกค้าเขาให้เราถมนะครับทำเป็นโคกนะครับ เพื่อที่จะลงบ้านนะครับอันนี้ก็ได้ทำการสร้างบ้านแล้วนะครับ เหมือนเพิ่งจะกำลังสร้างไปนะครับ แต่อาจจะยังเหลือเก็บรายละเอียดน่าจะยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณพื้นที่ปลูกบ้านนะครับ ก็สวยนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ วิวดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก รู้สึกร่มรื่นนะครับ เย็นนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ แรกๆนะครับ เขาบอกว่าแรกๆจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ เรื่องการทำระบบน้ำนะครับ การปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าเมื่อทุกอย่างเขาทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ลงตัวและสบายแล้วนะครับ ดูแลไม่ยาก นะครับ ใครที่อยากจะดูแลพื้นที่ตัวเองนะครับ ให้ง่ายๆนะครับ ก็ลองมาทำตามแบบนี้ดูนะครับ สวยมากครับ มีบ้านนะครับ มีพื้นที่ทำนานะครับ มีพื้นที่ปลูกต้นไม้นะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ มีบ่อเก็บน้ำ อันนี้จะเป็นบ่อ บ่อลูกใหญ่นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยตรงนี้เขาเป็นบ่ออยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เอ่อเราถ้าให้ทำการปรับแต่งบ่อนะครับ ปรับแต่งบ่อ ลอกบ่อตรงนี้นะครับ ขึ้นมา ตรงนี้ลูกค้าก็มีการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็เดินท่อนะครับ เพื่อใช้ในการรดน้ำต้นไม้ จะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าเขามีน้ำอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อเขามีแหล่งน้ำ มีพื้นที่ให้เก็บน้ำนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ สำหรับการทำเกษตรแบบนี้ นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ เกิดแรงบันดาลใจนะครับ อยากจะขุดทำโคกหนองนาแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาให้ทางทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ เข้ามาในการขุดแบบนี้ได้นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร คลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ